เป็นสิ่งที่ผมภาคภูมิใจครับวงโปงลาง เพราะว่าในเขตสี่นี่ถือว่าวงโปงลางลูกเจ้าพ่อเขาใหญ่โรงเรียนบ้านท่าช้างนี่ถือว่าเป็น เอาว่าง่ายซะอย่าว่าย่องกันเถอะ <laughs> ก็เป็นที่หนึ่งนะของเขตสี่ยังตอนนี้ยังรักษาแชมป์ได้ผมก็คิดว่าผมเป็นความภาคภูมิใจ ผมได้มาสอนวงโปงลาง ผมอยากสิไปแข่งขัน ระดับภาคระดับประเทศอิหยังก็ช่าง อย่างใดอย่างหนึ่งนะครับ แต่ว่าตอนนี้ผมก็ได้ อ่าพิสูจน์เจ้าของเลยว่าเออผมก็เฮ็ดได้นะ คันถามว่าในการเฮ็ดวงโปงลางยากบ่ ก็สิว่าง่ายก็ง่ายสิว่ายากก็ยาก แต่ว่าผมว่ามันอยู่ที่ความอดทน กระบวนการที่ ผมได้เฮ็ดวงโปงลางก็ต้องแน่นอนก็ต้องมีครูดนตรีมีครูนาฏศิลป์ที่จะช่วยนะครับในในหลายๆอย่างช่วยกัน แต่ก่อนสิเป็นเพลงเพลงหนึ่งมันก็ยากพอสมควรเพราะว่าแน่นอนล่ะผมต้องฟังเพลงก่อน อ่าเราสิคุยกันก่อนว่าเราสินำเสนออิหยังเราสิเฮ็ดอิหยังปีนี้เราสิเฮ็ดหยังไปโชว์เพิ่น เราก็ต้องมาวางแผน วางแผนแล้วเราก็ต้องมาไล่เพลงฟังเพลง ผมก็ต้องฟังเพลง แล้วก็เขียนเป็นโน้ตแล้วก็แกะแต่ละเครื่องแต่ละลาย จากนั้นก็ไปถ่ายทอดให้เด็กน้อย ให้เด็กน้อยเบิ่งโน้ตแหน่ให้เด็กน้อยฟังแหน่ให้เด็กน้อยเบิ่งคลิปต่างๆอ่ามาอยู่วงโปงลางแล้วเด็กน้อยได้อิหยังบ่ครับ โอ้หนึ่งแน่นอนครับได้วิชา ดนตรีได้การอ่าฟ้อนรำ การแต่งหน้าการแต่งตัววินัยความสามัคคีความอดทน ความหมั่นเพียรความขยันโอ้ ผมว่ามันได้หลาย ๆ อย่างนะครับ เป็นวิชาความรู้ที่ผมคิดว่ามันบ่มีในตำราเรียนนะครับ มันบ่ได้มีการจดบันทึกว่า บทนี้เฮ็ดจั่งซี้บทนั้นเฮ็ดจั่งซั้นการสิมาอยู่ร่วมกันนำกัน มากินข้าวนำกัน มาซ้อมดนตรีนำกัน มันบ่มีในตำราเรียนนะครับ เป็นงานเฉพาะทางที่แต่ละหม้องก็สิมีความหลากหลายนะครับในการที่สิมาอยู่นำกัน ในการที่มาสร้างนะครับประสบการณ์นำกัน เพราะฉะนั้นผมถือว่าเป็นวิชาหนึ่งที่เด็กน้อยอู้ได้หลายแนวได้หลายอย่างเลยผมคิดว่านะครับฮอดจุดนี้ได้ก็ต้อง ก่อนอื่นก็ต้องขอขอบคุณท่านผอ.วรเศรษฐ์ อรรถวิวัฒน์แล้วก็ท่านรองผู้อำนวยการวสิทธีศรีพองโอ้เพิ่นซอยวงโปงลางนี่โอ้สุดยอดครับเพิ่นลงไปเฮ็ดเองโอ้ผมไปซอยยกสากเพิ่นไปขึ้นสากให้ซุมผมเพิ่นเข็นสากให้ซุมผมจนผมคิดว่าโอ้ป๊าดผอ.โรงเรียนนี่คือคักแท้วะเพิ่นซอยทุกอย่างนะครับถือว่าเป็นทีมงานที่ผมประทับใจแล้วก็คุณครูอีกหลายๆท่านที่ผมไม่ได้เอ่ยนะครับคุณครูเพิ่นน่ะ ก็ไปเบิ่งเด็กน้อยให้ผมก็ถือว่าเป็นส่วนหนึ่งที่ผลักดันเป็นแรงเป็นเอาซื่อๆซะซอยซ้อมไปในตัวนะครับซอยซ้อมวงโปงลางห่างๆอยู่ห่างๆแบบห่วงๆนะครับผมคิดว่าทุกคนในองค์กรในโรงเรียนบ้านท่าช้างของผมนี่ ถือว่าเพิ่นนี่แหละเป็นผู้ที่ซอยกันนะครับสร้างสรรค์ผลงานนะครับออกมาให้ทุกคน ขอบคุณเพิ่นนะครับหลายๆจากใจผมอีหลีนะครับมาณโอกาสนี้ขอฝากว่าฮอดมื้อมาทุกสิ่งทุกอย่างมันเป็นไปตามเวลาของมัน มันมีขึ้น มันก็ต้องมีลงนะครับวงโปงลางบ้านท่าช้างมีจุดที่ฮอดที่พีคที่สุดที่แบบโอ้ดีทุกคนรู้จักมื้อใดมื้อหนึ่งมันก็ต้องลงมานะครับสู่จุดหม้องเก่าที่มันเริ่มต้นเป็นเรื่องธรรมดาเรื่องธรรมชาติของโลกอยู่แล้วนี่แหละเป็นสิ่งที่ผมอยากสิเว้าสู่ท่านฟังเว้าสู่พี่น้องฟังเว้าสู่พ่อครูแม่ครูทั้งหลายนะครับว่าอู้นะครับกระบวนการที่สิมาอยู่ในวงโปงลางสิเฮ็ดวงโปงลางเนี่ยมันยากแล้วมันก็เป็นสิ่งที่ต้องใช้บุคลากรหลายใช้เด็กน้อยหลายใช้ทุนทรัพย์หลายใช้เงินมากมายกว่าสิได้เป็นวงวงหนึ่งแม่นอยู่ว่าเงินค่ามากมหาศาลนะครับแต่ผมเชื่อว่าสิ่งที่เด็กน้อยได้ไปนี่มันหาซื้อบ่ได้มันหาซื้อบ่ได้นะครับเพราะฉะนั้นผมก็อยากอยากจะสนับสนุนอยากสิให้มันมีต่อไปในอนาคตข้างหน้าครับว่าอยากสิมันหายไปอยากให้มันคงอยู่นะครับอยากจะอนุรักษ์สืบสานไว้ครับผม